เส้นทางนะครับ 3.5 กิโลครับ ไปจุดชมวิวยะฟูจังหวัดเชียงรายครับ เส้นทางนี้ต้องบอกว่าเป็นเส้นทางที่ 4x2 มาได้นะครับรถ SUV มาได้นะครับ All Wheel Drive มาได้นะครับแหมผมจะพูดถึงว่ารถเก๋งมาได้เดี๋ยวก็ไปกันแล้ว มาต่อว่าผมก็งานเข้านะครับไปได้นี้หมายถึงว่าสภาพยังแห้งๆอยู่นะครับ ถ้าฝนตกนี่ผมก็ไม่ทราบละนะครับว่า รถที่พูดไปทั้งหมดจะไปได้หรือเปล่านะครับแต่โดยภาพรวมก็เดือนนี้พฤษภา 2564 ครับ ทางระยะ 3.5 กิโลนะครับ เพื่อจะไปจุดชมวิวดอยยะฟูนะครับหรือหมู่บ้านยะฟูเนี่ยนะครับก็ไปได้สบายๆครับ จุดเริ่มต้นเริ่มจากวัดห้วยปลากั้งเอาเป็นว่านะครับคุณพิมพ์คำว่าจุดชมวิวยะฟูมันขึ้นเลยครับ GPS นะครับง่ายครับไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ผ่านวัดห้วยปลากั้งเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเสร็จนะครับมีแยกซ้ายขวาคุณก็ไปตาม GPS นั่นแหละนะครับ แล้วคราวนี้จ่อทางดินนะครับขึ้นมาจุดชมวิวเนี่ยผมวัดระยะละ 3.5 กิโล นี่บางช่วงเขาก็มีการลาดปูนซีเมนต์บ้างแล้วนะครับ อนาคตก็หนีไม่พ้นนะครับลาดปูนซีเมนต์ทั้งหมดนะครับที่นี่ก็เป็น แหล่งกางเต็นท์จุดกางเต็นท์ชมวิวเมืองเชียงรายชมวัดห้วยปลากั้งใกล้ที่สุดนะครับแล้วก็ไม่ไกลเลย ใกล้เคียงกันก็มีหมู่บ้านนะครับดอยหมู่บ้านยะฟู นะครับน่าจะเป็นชาวกะเหรี่ยง เส้นทางผ่านหมู่บ้านนี้นะครับ ถ้าขับจากหมู่บ้านลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็สามารถไปได้ครับไปออกนู่นครับ บ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรนะครับแต่เส้นทางตรงนั้นจะโหดขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อนข้างแคบเรียบเหวนะครับ นิดหน่อยนะครับแล้วก็ผ่านไร่ข้าวโพดผ่านไร่อะไรต่างๆเนี่ยสับปะรดนะครับผ่าน หลายอย่างนะครับ ก็จะเข้าไปถึงกะเหรี่ยงรวมมิตรถ้าไปเส้นนั้นต้องยากหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ถ้าไปแค่ดอยยะฟูเน้นชมวิวกลางเต็นท์นะครับผมว่าที่นี่ชิลนะครับในเชียงรายนะครับที่นี่ก็คือวิวสวยนะครับแล้วก็ระยะทางไม่ไกลนะครับ น้ำแข็งหมดโซดาหมด 3.5 กิโลยังขับลงมาหมู่บ้านข้างล่าง นะครับมาซื้อโน่นซื้อนี่ขึ้นไปนะครับมีห้องน้ำนะครับแต่ไม่มีเจ้าหน้าที่หน่วยนะครับแต่ก็มีห้องน้ำมีน้ำหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับไปทีไรก็ไม่เคยเข้า นะครับ มีลานสนามหญ้าให้กางเต็นท์นะครับ เส้นทางการขับก็ดันขึ้นเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับวันนี้ผมก็จะเป็นทริปที่มากัน2คันครับนะครับมีคันผมครับนำเจ้า Sport Rider มานำนะครับติดกล้อง GoPro ข้างหลังคันตามเป็น Sport Rider เหมือนกันนะครับเครื่อง 1KZ นะครับปั๊มสาย ขับมานะครับขึ้นมาผมส่วนใหญ่เวลาเข้าป่านะครับผมจะใช้ 4 slow นะครับ เกียร์ 4 slow กับเกียร์หลักเนี่ยมันต่างกันตรงไหนนะมันเกียร์คนละลูกกันนะครับเกียร์ slow เนี่ยก็จะมีอัตราทดของเกียร์ร่วมกับเฟืองท้ายทำให้ขึ้นเขาเนี่ยภาระ ไปช่วยร่วมกับเฟืองท้ายมันขึ้นสบายนะครับและมีแรงบิดมากนะครับ อย่าง คันข้างหลังเนี่ยนะครับเจ้าของเผลอขึ้นเป็น 4 High ไปเดี๋ยวมีหวยออกนะครับ 4 High ขึ้นดอยความเร็วต่ำๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมีหวยออกครับนะครับความร้อนขึ้น นะครับ รถผมนะครับ Sport Rider เนี่ยมันมีตัว OBD2 ดูนะครับรถของผมนี่เป็น 3.0 D4D เกียร์อัตโนมัตินะครับ Water Temp เฉลี่ยจะอยู่ 80 องศาเซลเซียสขับในเมือง 83-85 นะครับขึ้นดอยก็ประมาณ 85-86 87 ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าใช้เกียร์หลักเมื่อไหร่นะครับก็คือพูดง่ายขับด้วยประมาณ 2S 4S นะครับความร้อนสะสมจะมีสูงในห้องเกียร์นะครับเพราะว่าภาระไปอยู่ที่เกียร์หลักแล้วก็ ต้องเค้นแรงนะครับพอสมควรเพราะว่ามันไม่มีตัวอัตราทดร่วมกับเฟืองท้ายนะเกียร์หลักเป็นเกียร์ที่เหมาะกับการใช้ความเร็วเช่นในโหมด 2S หรือในโหมด 4S นะครับ เจ้าของรถคันนี้ก็ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนี่กล้องหลังผมติดนะติดตั้งให้ดูนะครับ คันนี้เป็น Sport Rider นะครับยก 4 นิ้ว นะครับยาง 26575 R16 ก็ถือว่าสวยงามนะครับสวยงามยกกำลังสวยนะครับ body นี้พูดตรงๆนะครับ สนนราคาไม่แพงอย่างรถผมเนี่ยนะครับก็ประมาณ 250,000 เนี่ยก็หาได้แล้วนะครับ Sport Rider นะครับแต่มาคงต้องปรุงแต่งอีกนะครับในเรื่องของช่วงล่าง นะครับคงยังไม่จบนะครับ ถ้าอยากจะจบก็อย่าง 5L นี่ก็ถามว่าเที่ยวได้ไหม Sport Rider 5L นี่แสนกว่าบาทเองนะครับแสนกว่าบาทเองประมาณ 140,000 150,000 เครื่อง 5L นะครับแต่เดินทางไกลไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ นะครับยกเว้นคุณใจเย็นเดินทางได้ก็เดินทางไปคำว่าไม่โอเคนี่หมายความว่ารอบมันสูงไปหน่อยนะครับเพราะเฟืองท้ายมันใหญ่กว่าอย่างผมนี่ Sport Rider นี่เฟืองท้ายมันตกประมาณ 3.7 ถ้าจำไม่ผิดนะ 5L เห็นเขาบอกกันว่า เฟืองท้ายประมาณ4กว่า4กว่านั่นหมายความว่าวิ่ง100นี่รอบเครื่องจะสูงนะครับวิ่ง120นี่รอบเครื่องน่าจะฟาดไป 3,000 มันทำให้เครื่อง หอนตลอดนะครับแต่บนดอยทำงานได้ดีนะครับเฟืองท้ายประมาณเบอร์4กว่านี่ขับสบายๆเลยขึ้นเขานะครับก็เป็นอะไรจุดเริ่มต้นนะครับ อย่าลืมนะครับเล่นรถเก่ารถมือสองนะครับรถเก่าเราต้องบำรุงมันเราต้องดูแลมันไม่ใช่มันดูแลเรานะครับเพราะฉะนั้น ยิ่งไปป่าไปเขานะครับไปคนเดียวนี่ก็ พูดง่ายๆนะครับ มีเสียวถ้าเกิดมันพังขึ้นมานะครับการช่วยเหลืออาจจะไปไม่ถึงนะครับไปเป็นกลุ่มก็ต้องดูด้วยนะครับจะไปเป็นภาระของเขาหรือเปล่านะครับไปกับเพื่อนฝูงสนิทสนิทนะวิ่งกันทั้งวันลากกันทั้งวันซ่อมกันทั้งวันไม่เป็นไร นะครับมันมีเพื่อนของเพื่อนอีกนะครับเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนลากกันมานะครับเขาจะอาจจะรำคาญเราหรือเปล่าแหมออกป่าได้3ชั่วโมงไอ้คันนี้มาเดี้ยงกลางป่าแล้วยังไม่ทันไปไหนเลยนะครับ มันก็เพราะฉะนั้นเวลาเราจะออกทริปกับใครถ้าเป็นเพื่อนสนิทจริงๆนะมันไม่มีปัญหาหรอกแต่อย่าลืมนะมันมีเพื่อนของเพื่อนเพื่อนของเพื่อนเพื่อนของเพื่อนอีกทีนึงนะครับแล้วเมียของเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนอีกนะครับเพราะฉะนั้นเวลาไปป่าต้องดูแลตัวเองดีๆนะครับอย่าให้มีภาระเรื่องความร้อนเรื่องยางอะไหล่นะครับเรื่องวินนะครับ วินนี่ผมก็พูดหลายรอบไว้ก็พูดเรื่อยๆครับวินก็มีนะครับคันนี้ Sport Rider นี่เห็นอายุจะมากปีหน่อยนะครับก็มีวินนะเผลอแป๊บเดียวหายอีกแล้ว นะหายจากหน้าจอแล้วผมเป็นคนที่ขับรถในป่าออฟโรดค่อนข้างที่จะ ก็ไม่ได้เร็วนะก็พอสมควรอันนี้ยังชะลออยู่ถ้าเร็วเร็วกว่านี้อีกนะครับเพราะว่า บางทีเราต้องการไปจุดหมายปลายทางให้เร็วขึ้นเพื่อพิชิตให้เร็วขึ้นนะครับส่วนใหญ่ก็จะปื๊ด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 หายนะครับ ก็ มันขับแล้วมันถ้าช้าไปมันก็ไม่ค่อยสนุกนะครับเก็บเวลาไว้เผื่อมีอุปสรรคข้างหน้านะครับส่วนใหญ่ผมก็จะขับค่อนข้างที่จะ four slow ของผมเนื่องจากเฟืองท้ายเป็น 3.7 นะครับ D4D ทำให้ขับ four slow แล้ว ด้วยเกียร์ D เกียร์ 3 ขับสนุกทำความเร็วได้นะครับเวลาปั่นรอบสูงๆนี่ทำได้กับ four slow นะ แต่แรงดึงฉุดกระชากไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่สมมุติเราไปลากรถเขาเนี่ยโอ้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เพราะเฟืองท้ายมันเบอร์มันค่อนข้างเล็กพอเบอร์มันเล็กนี่ ไม่ค่อยเท่าไหร่เอาตัวรอดได้แต่ไปลากเขานี่ไม่ค่อยได้นะครับแต่การปีนป่ายสู้เนินนะครับสู้พวกเครื่อง 5L หรือ KZ เฟืองท้าย4กว่าได้ไหมไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับแต่ผมนี่มัน มีกล่อง Super 4ของ ECU Shop นะครับกล่องคันเร่งไฟฟ้า เพราะฉะนั้นผมสามารถที่จะปั่นได้นะครับผสานกับผมใส่นะครับไอ้ diff lock หน้า diff lock หลังด้วยนะครับส่วนของคันนี้ครับของพี่ชนรงค์ที่ตามมานะครับอันนั้นเครื่อง KZ ก็ฝังอาวุธเหมือนกันนะครับก็มี diff lock ที่เฟืองท้ายหลังนะครับ1ลูกเป็น e-lock นะครับผมก็บอกแกว่าถ้าจะเล่นต่ออย่างนี้นะชอบนะแกก็อายุพอสมควรแล้ววัยเกษียณแล้วครับ ก็บอกว่า เอาให้เนียนเลยนะ diff lock หน้าอีกลูกหนึ่งนะครับเพราะ Sport Rider รุ่นนี้มันมี free lock ขายอยู่นะครับเป็น hub lock ที่สามารถตัดล้อออกจากเพลาที่ล้อคู่หน้าได้ถ้าเล่น ลูกเล่นพวก diff lock ที่ล้อคู่หน้ามันสามารถเล่น3ล้อได้ด้วยอะไรด้วยนะครับหรือว่าตัดเพลาข้างหน้าออกจากล้อนะครับเวลาลงเขาลง4 slow นะครับแต่ไม่ให้ล้อขืนได้ก็คือขึ้นเขา ทางชันๆนะ นี่จอดแล้ว นะครับจอดแล้วนะครับเพราะได้แจ้งทางวอมาว่าความร้อนขึ้นนะครับหวยแกออกพอดีนะครับความร้อนขึ้นก็ เพราะว่าแกเผลอไปใส่ 4S ขึ้นเขานะครับ ดีว่าเกเรดูนะครับบอกความร้อนเกินครึ่งมาแล้วนะครับ90 กว่ามั้งครับ อ่ะมาเปิดฝากระโปรงดูจอดระบายความร้อนเนี่ยแหละครับผมเวลาเดินทางนะครับรถที่ว่าใช้งานนะครับผมเจอค่อนข้างบ่อยครับรถใช้งานบางทีนะครับบอกโอ้ใช้ทุกวันทุกวันนะครับไม่ว่าจะไปประเทศลาวไปพม่าผมเจอบ่อยนะครับหรือดันขึ้นดอยเนี่ยยิ่งเส้นเชียงดาวขึ้นเมืองคองเนี่ยโอ้โหนะครับบางคนบอกโอ้ใช้ทุกวันใช่ไหมไปไหนไปจ่ายตลาด <laughs> นะครับแป๊บเดียวกลับพอดันขึ้นดอยเข้าไปประมาณ 5-6 กิโลแค่นั้นแหละครับผมความร้อนขึ้นนะครับเจอบ่อยครับเจอบ่อยเพราะฉะนั้นเรื่องความร้อนนะครับก่อนที่คุณจะเอารถออกทงออกทริป คุณลองเช็คนะครับ 4S นะครับ4 โลคุณดันขึ้นดอย 15-6 โลเนี่ยต่อเนื่องเนี่ยความร้อนคุณเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นต้องอย่าประมาทโดยเฉพาะพวกล้อโตๆหรือพวกซื้อรถมือ2มานะครับต้องระวังบางคนซื้อมามือ2คิดว่า แน่นอนคนขายเขาก็ บอกหมดคุณก็ไม่ซื้อหรอกนะครับคุณก็ต้องอย่าไปเชื่อเขาหมดนะครับประมาณนั้นนะเชื่อหมดนี่เชื่อผมได้นี่ผมขายนี่คาริเบียนนี่ซื้อมา100,000ผมบอกหมดทุกอย่างเลยตัวถังผุทั้งหมดนะครับจุดถูยึดแหนบ มีปัญหาเผาเสียงดังขายไม่ได้เลยนะครับซื้อมา100,000นะครับขายทิ้งไปเนี่ย 45,000นะครับรำคาญขายไม่ได้ นะครับเนี่ยผมบอกหมดก็ไม่มีใครซื้อนะครับหลังๆนี่เวลาผมรถมีปัญหาผมก็ขายเต็นท์เอานะครับขายตรงแล้วเดี๋ยวคนนั้นมาต่อว่าผมนะครับว่าเอ้ยหมกปัญหานี่ถ้าขายเต็นท์แล้วก็จบใครซื้อไปก็ตามนั้นตามสภาพตาดีได้ตาร้ายเสียผมไม่ได้ขายให้คุณนี่นะผมก็ขายเต็นท์เต็นท์ก็ไปขายต่อเขาเรื่องเขา นะครับ ก็เหมือนสปอร์ตไรเดอร์เนี่ยนะถ้าผมจะขายเนี่ยผมก็มาเลยผมก็บอกตรงๆอาการเป็นอย่างนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ซื้อได้ก็ซื้อนะแต่ส่วนใหญ่ไม่อยากขายนะคุยกันแล้วก็รำคาญผมเป็นคนที่ หงุดหงิดนะเวลามาลองรถที่บ้านนะ10 รอบแล้วโอ้โหมันไม่ซื้อสักทีไม่ซื้อสักทีก็ไม่ขายเนี่ยคาริเบียนก็ยังอยู่เลยนะครับสปอร์ตไรเดอร์ก็เก็บไว้นะครับรำคาญเดี๋ยวมันถามซื้อมันถามเมียถามหมาถามมดถามจิ้งจกก่อนโอ้ยจะซื้อนี่ตังค์ไม่มีเลยถามนู่นถามนี่ถามเมียด้วยถามจิ้งจกแถวบ้านถามหมาด้วยดีไม่จุดธูปไหว้ถามบรรพบุรุษนะโอ้ยรำคาญพวกนี้นะครับ อ่ะคุยเรื่องอะไรเนี่ยคุยเรื่องเส้นทางยะฟูไปเรื่องนู้นอ่ะนะครับนอกเรื่องมันก็นะตามสไตล์ผมขับมาเรื่อยๆเรื่อยๆเปิดเพลงไป ราตรีหนึ่งจิตยังฝังตึงเชียงรายฟ้าแจ่ม คืนนั้นเดือนแรมใช่ไหมเพลงนี้นะครับมาเชียงรายก็ต้องร้องเพลงเชียงรายลำลึก นะครับ ขับเข้าป่าเข้าเขานะครับมาทงมาเที่ยวพระคงพระเครื่องก็เตรียมมาบ้างนะครับ พวก ไอ้ผีสางนางไม้ไอ้พวกนี้นะครับสัมภเวสีมันก็ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับคุณก็พกมาหน่อยนะครับอ่ะถึงพอดีนะโมจนถึง ได้นะครับนี่ครับก็ถึงเรียบร้อยแล้วครับ 3.5 กิโลนะครับนี่ครับ ลืมบอกไปตอนนี้พี่แกเปลี่ยนมาใช้โฟร์สโลแล้วครับ ถึงแล้วครับจุดชมวิวดอยบ่อนะครับถ้ามาจากวัดห้วยปลากั้งนะครับก็ง่ายมากนะครับ ขับมา 3.5 กิโลเองครับทางนี้นะครับ ก็มาถึงตรงจุดชมวิวตรงนี้ระยะทางประมาณ 3.5 กิโล 3.5 นะครับง่ายๆครับ 4x2 ก็มาได้ครับ แต่ทางที่ยากคือทางนู้นครับ 7.5 กิโลครับ ไปโครงการตามพระราชดำริ ดอยบ่อครับ วันนี้ก็ เป็นทริปม้าเซ็กเทารุ่นแรกๆกันเลยนะครับอันนี้ น่าจะเป็นรุ่นปู่ม้าเซ็กเทาอีกนะครับของพี่ชานรงค์ครับเป็นเครื่องเคซัด นะครับ ของผมนี่เครื่อง D4D 3000 นะครับอันนี้ใส่อาวุธดิฟหลังนะครับอันนี้ดิฟหน้าดิฟหลัง โอ้แดดร้อนเปรี้ยงเลย 11:30 ถึงนะครับจุดชมวิว ดอยบ่อนะครับยะฟูนะครับ ถ้าลงไปนั่นก็เป็นหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านยะฟูก็สามารถที่จะขับลงไปได้อีกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทางนี้นะครับ อันนี้มากัน2คันครับ จุดนี้ก็จะเป็นลานกางเต็นท์นะครับและจุดชมวิวนะครับของเชียงรายใกล้เมืองที่สุดครับ 3.5 กิโล มีกระต๊อบมีกระตูบ ให้นักท่องเที่ยวพักนะครับ นี่ครับ ข้อปฏิบัตินะ ไม่ส่งเสียงรบกวนนักท่องเที่ยวอื่นไม่ขีดเขียนต้นไม้รักษาความสะอาดห้ามทะเลาะวิวาท ห้ามพกพาอาวุธนะ สนับสนุนโดยมิตรไทยแอดแวนผู้แทนจำหน่ายยางโยโกฮาม่าอย่างเป็นทางการและซ่อมบำรุงช่วงล่างจังหวัดเชียงใหม่ 053 283 288